เก้าอี้คิวสุดท้ายแล้วเราจะเปิดให้เข้ามานะครับ แต่ว่าอาจจะขอตรวจตรงมือ ใช่ ต้องมารับหน้านี้ มารับแล้วไปรับแล้วไปเลย
กลับไปย้อนดูโอ้โหเต็มจอจริงๆ
อ๋อจ้ะ ข้างใน 2.5 กิโลต้องไปดึงเชือกเองครับ รอบใหม่เราแพ็คแบบนี้แล้ว ขอน้ำมันพืชมาหน่อยน้ำมันพืชจ้ะ
สวัสดีครับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็เดินทางนะครับมาที่ วัดหลวงพ่อโอภาสีนะฮะ การแจกทานนะครับทุกต้นเดือนนะ ก็เรียกว่าเป็นที่ สาธุชนนะครับมีจิตศรัทธาที่จะเดินทางนะครับ ตอนนี้เวลาทยอยแจกกันแล้วนะฮะ นั่งอยู่กับที่นะครับแล้วก็ทาง จิตอาสาของวัดนะครับก็จะได้มีการ ลำเลียงข้าวสาร
เอา นิดเดียวไม่ต้องมาก ขอได้ก็คือ เอาเปลี่ยนเป็นถุงเร่แบบนี้รอบหนึ่งให้คุณโยมใช้ได้จ้ะใช้ประโยชน์
ไหว้พระนะครับไหว้พระครับ
20 บาทก็เหลือ 11 บาท
ไหว้พระเลยครับ
เพื่อนสี แต่มันซักออกนะ ล้นแล้ว พอครบได้แล้วนะครับไอ้ถุง จะแน่นถุงพอดีเลยจ้ะ จะเจริญพรทุกท่านจ้ะเฮงๆจ้า เจริญพรทุกท่านจ้ะ คนไหนถือไม่ไหวก็ ยกด้วย นี่นะครับนี่รับ2ชิ้นนี่1ชิ้นนะครับ ไปช่วยถือเก้าอี้ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่เก็บไม่ทัน แล้วเอาข้างๆเลยนะครับไว้ข้างๆเลยอย่าไปเกะกะตรงแถวแต่ละความหมายเขา ขอบคุณนะครับเนี่ยรับไป20สามารถ เชื่อมปากถุงเลยนะครับ ไปเขย่านิดนึงมันจะลง คือถุงนี้เขาแจกต้นทางนะครับ พอเวลาจะขึ้นบันไดก็ได้รับอัตโนมัติจะไม่ต้องมาวงเรื่องถุงนะครับเพราะบางท่านยังไม่ทราบจ้ะ นะครับ ถุงได้รับตอนขึ้นบันไดนะครับ มี5สีนะครับใครได้สีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ได้จ้ะ รอก่อนนะครับรอก่อนรอก่อน ถ้าไม่ได้เป้ก็ต้องได้ถุงเขียวนะจ๊ะรอก่อนจ้ะแจ้งให้ทราบจ้ะ อ๋อจ้ะจ้ะ ไปช่วยกัน เรามา ใช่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  เขามารับหน้านี้
เรายังไม่ได้ดูเลย
รับแล้วไปรับแล้วไปเลย
กลับไปย้อนดูโอ้โหเต็มจอจริงๆ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ ขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะ อ๋อน้องนัทเพิ่งมาช่วยแผนกหนังเร็ว รับเงินแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เก็บที่โต๊ะนะครับ โซนโรงทานเด็กด้วยนะครับถ้ารับเงินแล้วคือออกด้านนอกเลยนะครับขอบคุณมากจ้ะ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ท่านไหนแจกอะไรมากลับมาประจำโต๊ะก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกที
ป้องแล้วตอนนี้
นับ1 2 3และ
1 2 3สาธุจ้ะ
1 2 3ขอบคุณครับ
ตรงไหนไหมจ๊ะ จ้า นี่น้าเลี้ยงพระมาทั้งสองคนเลย นี่คนเลี้ยงพระทั้งสามคนนี่ จ้ะ วินบ้างโน้นเพื่อจะกล้อง
นะครับ
นั่งให้ดี
1 2 3ครับผม ขอเป็นคลิปวิดีโอด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะพูดนะจ๊ะ นะบอกน้ามายัง นะบอกนะ
มาทางนี้หน่อยก็ได้ครับมาทางนี้หน่อยแบ่งมาทางนี้หน่อยก็ได้ครับ
นัด บอกฝั่ง บอกแล้วเหรอเขาไม่ถ่ายเหรอ บอกแกมาถ่ายรูป
ขอความสำเร็จแห่งชัยชนะจงมี ปางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธวิสุทธศาส
เคยเห็นรถมันก็น่าจะจำรถได้แล้วล่ะเลย แล้วเนี่ย พูดถึงน้ำยาล้างจาน
ตรงประตูนะครับถ้าเกิดเต็มแล้วนี่ดูเก้าอี้สีขาวเป็นหลักนะครับเราขอเบรกปิดเนาะเพราะว่าเต็มแล้ว
มานั่งที่เรา ไม่ได้แดก
คุณโยมนั่งที่เลยนะจ๊ะ รอบแรก คันแรก ไป